สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศสเปนนะคะเพื่อนๆ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาทำกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ วันนี้เรามีเมนูหมูสามชั้นผัดกะปินะคะเพื่อนๆ เอาแบบไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูกันเลยเนาะ นี่ก็ตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ สักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสามชั้นของเราก็มันอยู่แล้วเนาะ แต่เราก็ใส่ลงไปเพื่อที่จะผัดนะคะ เพื่อที่เราจะผัดเครื่องแกงของเราก่อนเนาะ เครื่องแกงตัวนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของตะไคร้ พริกหอม กระเทียมนะคะ แล้วก็กะปินะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้เนาะ ก็โขลกรวมกันนะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้แบบนี้พอกระทะน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ใส่เครื่องแกงลงไปผัดเลยนะคะ เราก็ผัดเครื่องแกงของเราให้หอมเลยนะคะ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ ใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นเพื่อนๆก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ของเราใช้ประมาณ สี่ขีดนะคะ เราก็ผัดหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันเลย ก็ผัดไปจนหมูสุกนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆพอหมูสามชั้นของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อตัดรสเนาะ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เราจะใส่ซอสปรุงรสนิดนึง ฝาเขียวนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เขามีน้ำขลุกขลิกนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ชิมรสตามใจเลยนะคะ เขาจะออกเค็มๆ หวานปลาแรมนิดนึงนะคะ หวานนิดเดียว หรือใครชอบรสชาติแบบไหนก็ชิมปรุงได้ตามใจชอบ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงตามที่เราปรุงเมื่อสักครู่ก็คือพอดีเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ จากเมื่อกี้ ก็จะเสร็จแล้วเนาะ หมูก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่โหระพาเป็นอันดับสุดท้าย อันนี้เป็นโหระพา อิตาลีเนาะ สวยมากเลย พอเราใส่โหระพาเราก็สามารถ ปิดไฟได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว